And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันพุธนะครับผมเย็นๆวันพุธพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีอีกแล้วครับโอ้ยวันเวลาผ่านไปไวซะเหลือเกินนี่ก็น่าจะปิดเทอมกันหลายคนแล้วนะครับผมก็ ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับน้องๆที่ปิดเทอมในช่วงนี้นะครับผมเนาะใช้เวลาให้คุ้มค่ากับปิดเทอมนะครับผมใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับไป ทำกิจกรรมเสริมความรู้นะครับผมไปทำงานพิเศษนะครับผมไปฝึกงานหรือว่าอยู่บ้านก็ผ่อนคลายเล่นเกมเรามาดูคลิปกันได้นะครับ <laughs> อ่ะทุกๆเย็นวันพุธเรามาเช็คข้าวสารอาหารแห้งกันนิดนึงนะครับผมว่าพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีเนี่ยจะมีแพ็คมีกิจกรรมอะไรมาใหม่ให้เราน่าสนใจบ้างนะครับผมเอาที่แน่ๆเนี่ยที่เป็นทางการแล้วด้วยนะครับผมมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ เย้ <laughs> เราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับผมทาง eFootball ก็ได้มีประกาศอย่างเป็นทางการมาแล้วเนาะว่าได้ทำการ featuring หรือว่า X กับ Yu-Gi-Oh! Game Card นะครับผมนี่ผมก็มีเหมือนกันนะ <laughs> นี่แต่ว่าเป็น Buddyfight <laughs> เต็มเลยนะฮะเป็นของเก่าเก็บนะครับผมใครเล่นอยู่บ้างครับยูกินะครับผมก่อนหน้านี้มันจะมี featuring มี X กับทางบูล็อกใช่ไหมแล้วก็กัปตันซึบาสะนะครับผมซึ่งจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างอนิเมะนะครับผมกับ eFootball กับเกมฟุตบอลนะครับผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นเกมการ์ดครับซึ่งคุณสมบัติของเกมการ์ดเนี่ยหลักๆก็จะเป็นการใส่ buff ใส่ debuff สู้กันใช่ป่ะการ์ดนี้เป็นยังไงการ์ดนั้นเป็นยังไงนะครับผมแล้วคุณคิดว่าถ้ามา feat กับทาง eFootball เนี่ยมันจะเป็นยังไงวะมันจะมีการ์ดพิเศษที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกับเกมการ์ดยูกิหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะที่แน่ๆนะครับผมก็คงจะมีการดีไซน์การ์ดนะครับผมให้มีสีสันหรือมีความน่าตื่นเต้นกับทางยูกินะครับผมอาจจะเป็นนักเตะแล้วก็ตัวละครที่เข้ากันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาประกาศไว้นะครับผมว่าจะมีการแบบถ่ายทอดสดนะครับผมทางนู่นนะทางญี่ปุ่นนะอืมก็จะมีการจัดกิจกรรมขึ้นเวทีพิเศษนะครับผมมันเป็นกิจกรรมร่วมของฉลองครบรอบ สามสิบ ปีแล้วก็กำหนดวันที่ไว้ชัดเจนก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับกิจกรรมเนี่ยก็จะมีการจัดในช่วงบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะกิจกรรมเขาจัดที่นู่นนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นในตัวเกมเนี่ยมันก็จะต้องล้อกันกับกิจกรรมที่จัดขึ้นนะครับผมถึงแม้ว่าข้อความอาจจะไม่ได้บอกตรงๆนะครับผมว่าจะมีการ์ดพิเศษมาเป็นแบบไหนนะครับแต่ดูทรงแล้วก็คงไม่หนีไม่พ้นวันนี้นะฮะวันพรุ่งนี้เด้นั่นแหละมีเนมาเป็นไอดอลครับ <laughs> มีเนมาเป็นต้นแบบเป็น ambassador ของการ X หรือว่า featuring นี้เนี่ยดังนั้นนะครับก็มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะมีการ์ดไฮไลท์ของเนมาเนี่ยที่มีดีไซน์ของยูกินะครับผมแจกทุกคนหรือไม่นะฮะเอออันนี้เราเราเราคาดการณ์กันนะแต่ว่ากิจกรรมวันพรุ่งนี้ของยูกินะครับมีโอกาสสูงมากๆนะครับผมที่จะมีอะไรมาพิเศษให้เราได้ลุ้นเปิดกันนะครับรอกันมาหลายสัปดาห์นะจริงๆเขาโปรโมทมานานแล้วเหมือนกันนะครับผมแต่อีกแนวคิดหนึ่งก็แอบคิดเหมือนกันนะครับว่าการที่ ล่าสุดเนี่ยทาง eFootball ก็ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าเดี๋ยวแพ็ควันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เนี่ยก็จะมีแพ็คของ Epic World Players of the Year นะครับผมมันเขียนชัดนะว่าเป็น Epic นะเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับผมปุ๊บเห็นไหมเห็นไหมวันก่อนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ผมก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะมันจะเป็น Epic เป็น Showtime หรือเป็น Big Time นะครับแต่คุณดูดีๆนะตรงนี้จะมีคำว่า Epic นะครับ Epic World Players of the Year นะครับผมนั่นหมายความว่าในแพ็คนี้เนี่ยถ้าเป็นการ์ด top สามคนเนี่ยก็จะเป็นการ์ด Epic อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับแต่แค่แอบคิดว่าสีสันของการ์ด background ของการ์ดเนี่ยมันมีเส้นตัดมันมีเส้นโทนของยูกิหรือเปล่าวะ <laughs> แอบคิดเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะหรือว่าที่บอกว่าจะมีแพ็คโดยมี Epic Card และมี Special Design นะครับตามที่พี่โคเขาได้ประกาศไว้เนี่ยไอ้ Special Design เนี่ยมันจะเป็นการดีไซน์เข้ากันกับยูกิหรือเปล่าวะหรือว่าการ์ด Epic นี้เนี่ยเอามาควบกันไปเลยนะครับก็คือเป็นการ์ดแพ็คของบาลงดอร์นะครับผมคู่กับ X กับทางกัปตันซึบาสะไปเลยนะครับแต่แต่ส่วนตัวผมไม่อยากให้มารวมกันอะอยากให้แยกกันมากกว่านะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนสองอีเวนต์มาอยู่ในหนึ่งอีเวนต์เดียวเนี่ยเนาะอย่ามารวมกันเลยนะครับผมแต่แค่แอบคิดว่าเออ background มันก็ขบคิดไม่ได้ว่ามันจะเป็นยูกิหรือเปล่านะครับ ทบทวน recap กันอีกทีนึงนะฮะเผื่อบางคนตกข่าวนะครับผมอุสมันเดมเบเล่คว้ารางวัลบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบห้า นะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับนั่นหมายความว่าเดมเบเล่ก็จะเป็นการ์ด Epic ในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นแพ็ค World Players of the Year นะครับอันดับที่สองลามินยามาลอันดับที่สามวิทินยานะครับผมก็จะมีสาม Epic นี้นะถ้าตามหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วที่เหลือนะครับผมก็จะเป็นการ์ดไฮไลท์ซึ่งการ์ดไฮไลท์เนี่ยก็อาจจะเอาอันดับที่สี่ถึงอันดับที่สิบนะครับผมมาเติมเต็มแล้วหรืออาจจะเอาอันดับที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยมาสุ่มๆคะๆกันไปนะครับอันนี้ก็สุดแล้วแต่พี่โคแต่ที่แน่ๆคงไม่ผิดโผสำหรับสาม Epic นะครับผมเดมเบเล่วิทินยาและลามินยามาลนะครับส่วน skill พิเศษเป็น skill อะไรนะครับสไตล์เป็นสไตล์อะไรค่าพลังจะเป็นอะไรเนี่ยอันนี้เรายังไม่มีใครตอบได้นะครับก็ได้แต่มีการคาดการณ์กันไปต่างๆนานานะครับผมหวังว่าจะเข้ากันกับ meta ของเกมหวังว่าจะใช้งานได้เป็นตัวเก่งๆตัวโหดๆนะครับผมให้โลดแล่นในสนามไปอีกหลายเดือนหรือเป็นปีก็ได้นะครับถ้าเกิดมันทำมาเป็นสไตล์และ stat หรือรวมถึง skill เนี่ยเข้ากันกับ meta ปัจจุบันนี้นะครับถ้าเดมเบเล่คุณอยากให้เป็นตำแหน่งไหนแล้วครับส่วนตัวผมอยากให้เป็น ซี เอฟ ไปเลยนะ ซี เอฟ แล้วสไตล์ Poacher ไปเลยนะครับผมแล้วพวกสกง skill นะครับผมก็ใส่มาเลย Phenomenal Finishing Momentum Dribbling แต่ถ้าเป็นปีกนะฮะก็ใส่ Blitz Curler มาด้วย Momentum มาด้วยนะครับเบิ้ลๆกันมาขอแค่ให้มันเข้ากันนะนะทั้ง stat skill สไตล์ตำแหน่งนะครับผมอย่าเอามาแบบปีก Roaming Flank Prolific ซี เอฟ อะไรเงี้ยไม่เอานะ <laughs> นี่มันการพิเศษคุณจะต้องต้องทำดีๆหน่อยนะเก็บทองรอกันเลยเด้อแพ็คนี้มาแน่ๆนะส่วนอีกแพ็คหนึ่งนะครับแน่นอนฮะน้องเขียวกับน้องม่วงนะครับมาพร้อมกันสองแพ็คในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็เปยออกมาแล้วอย่างเป็นทางการนะครับแต่การเปยรอบนี้เนี่ยไม่ได้ใบ้อะไรมากนักนะครับผมบอกแค่สัญชาติ <laughs> แล้วโมเดลก็เป็นโมเดลแบบจำลองด้วยนะครับไม่ใช่โมเดลจริงนะครับผมบูสตง booster นี่ก็อย่างที่บอกไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าเชื่อถือไม่ได้นะครับผมอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับผมเอาที่การ์ดม่วงก่อนแล้วกันการ์ดม่วงเนี่ยก็จะเป็นผลงานที่ทำได้ใน ยู ซี แอล นะครับหรือว่า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมซึ่งก็จะใบ้มาสองการ์ดนะครับจากทั้งหมดในแพ็คก็จะมีสิบเอ็ดการ์ดรวมจะมี booster ห้าการ์ดในสิบเอ็ดนะครับสองคนที่ใบ้มาใบ้แค่บราซิลกับอังกฤษนะครับผมเห็นธงชาติแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้ดีกับทัวร์นาเมนต์ทีมชาตินะบางคนงงว่าเอ๊ะสัปดาห์ที่ผ่านมามีเตะทีมชาติด้วยเหรอไม่ใช่ฮะอันนี้เป็นการบอกใบ้ว่าเป็นนักเตะสัญชาติอะไรแต่ทำผลงานได้เด่นใน ยู ซี แอล นะครับผมคนแรกนะครับผมบราซิลด้านซ้ายมือนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้บอกใบ้อะไรเพิ่มเติมนอกจากธงชาติแล้วเนี่ยแต่ถ้าเป็นบราซิลทำผลงานได้ดีใน ยู ซี แอล เนี่ยมันก็จะมีเข้าข่ายอยู่สองคนนะครับผมก็คือกาเบรียลมาติเนลลี่ครับผมของอาร์เซนอลนะครับมาติเนลลี่ทำประตูได้ในแมตช์ที่บุกไปเยือนแอตเลติกคลับนะครับทำได้หนึ่งประตูนะครับอาร์เซนอลชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับแต่อีกคนหนึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับก็คือมาร์คินยอสครับเป็นนักเตะสัญชาติบราซิลเหมือนกันนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านเอาชนะอาตาลันตาถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับมาร์คินยอสทำประตูได้ประตูแรกนะครับผมเป็นประตูเปิดหัวนะฮะก็เข้าข่ายที่จะติดเหมือนกันนะครับผมถ้าพูดถึงนักเตะบราซิลใน ยู ซี แอล นะครับก็มีสองคนนี้เนาะมาติเนลลี่กับมาร์คินยอสนะครับหรืออาจจะมาทั้งคู่ก็ได้นะเพราะว่าพี่โคแกใบ้แค่สองนะครับอ่ะส่วนอีกการ์ดหนึ่งด้านขวามือนะครับก็เป็นธงสัญชาติอังกฤษนะครับผมนักเตะอังกฤษนะครับที่ทำผลงานที่โดดเด่นใน ยู ซี แอล ที่ผ่านมานะครับผมหลายคนคงนึกถึงมาคัสแรดฟอร์ดนะครับผมกับบาร์เซโลนานะครับแรดฟอร์ดนี่โชว์ฟอร์มโหดถึงกับทำให้มีข่าวว่าเออไม่รู้ข่าวจริงข่าวปลอมนะแมนยูจะขึ้นค่าตัวบาร์ซ่างี้เหรอ แรดฟอร์ด comeback สู่พรีเมียร์ลีกนะครับโดยการบุกมาเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผมแล้วก็ชนะนิวคาสเซิลไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมแรดฟอร์ดทำได้ถึงสองประตูเลยนะครับผมก็มีโอกาสมากๆเลยแหละแรดฟอร์ดที่จะเป็นการ์ดเขียวของบาร์ซ่านะครับผมก่อนหน้านี้ก็จะมีการ์ดไฮไลท์เนาะในสีเสื้อของบาร์ซ่าที่อยู่ในแพ็คบาร์เซโลนา หนึ่งพันห้าร้อย ทองปัจจุบันนะครับ แต่อีกคนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีก็คือโฟเดนนะฟิลโฟเดนนะครับผมก็มีโอกาสเหมือนกันนะโฟเดนแต่สุดท้ายผมคิดว่าน่าจะเป็นแรดฟอร์ดแหละแต่อาจจะมาทั้งโฟเดนและแรดฟอร์ดก็ได้นะก็อย่างที่รู้กันว่าในแพ็คมันมีทั้งสิบเอ็ดตัวนะฮะใบมาแค่สองนะครับอันนี้คือแพ็คม่วงน้องม่วงนะครับผมใบมาสองคนนะครับหรือคุณคิดว่าคนอื่นนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับส่วนต่อมาการ์ดเขียวครับการ์ดเขียวก็เป็นผลงานที่ทำในฟุตบอลลีกของตัวเองนะครับผมคนแรกก่อนละกันซ้ายมือนะครับใส่ธงชาติไนจีเรียมานะครับนักเตะสัญชาติไนจีเรียที่เล่นในลีกแล้วก็ทำผลงานได้ดีมันมันหาได้ไม่ไม่ยากนะครับผมหลายคนก็โฟกัสไปที่อเล็กซ์อีโวบี้ครับผมของฟูแล่มนะครับผมซึ่งสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฟูแล่มก็เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับอเล็กซ์อีโวบี้ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับก็มีโอกาสสูงมากนะครับผมที่จะมาเป็นการ์ดเขียวนะครับแต่ถ้าอีกคนนึงเนี่ยสเปนนะครับนักเตะสเปนอ่ะเยอะ <laughs> โดยเฉพาะพวกลีกลาลิก้าหรือว่าลีกอื่นที่เป็นนักเตะสเปนเนี่ยครับผมที่เล่นอยู่นะแล้วก็ออกทยอยออกการ์ดเขียวมามันมีเยอะนะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นอันซูฟาตินะครับผมตอนนี้ก็พเนจรไปอยู่กับโมนาโคนะอดีต wonderkid ของ <laughs> wonderkid ของบาร์เซโลนานะเมื่อก่อนเรามีการ์ดอันซูฟาติอย่างโหดเลยเนาะตอนสมัยภาค PES นะตอนนี้เนี่ยก็อยู่บาเอ่ออยู่โมนาโคนะครับผมอันซูฟาติหายจากสนามไปนานเหมือนกันนะครับผมแล้วก็กลับมาลงเล่นให้กับโมนาโคในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเจอกับเม็ดนะครับแล้วก็เอาชนะไปถึงห้าประตูต่อสองนะครับอันซูฟาติยิงสองลูกนะครับผมก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะอันซูฟาตินะครับแต่ไม่ใช่ว่ามีแค่คนเดียวนะอย่างที่บอกนักเตะสเปนที่ทำผลงานได้ดีมีเยอะนะครับผมคนอื่นๆที่พอจะมีข้อมูลก็คืออย่างเช่นดานิโอโมนะครับผมหรือว่าไฟรันโตเลสนะก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับผมที่เป็นนักเตะสเปนนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ะใบมาคร่าวๆนะครับผมใบมาแค่สี่คนนะครับจริงๆก็พี่โคยังเน้นคอนเทนต์การใบ้การ์ดเขียวการ์ดม่วงนะครับผมถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะพวกเราส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะให้ความสำคัญกับการ์ดสองการ์ดนี้ไม่มากเท่าที่ควร <laughs> ก็หวังว่าสักวันนะครับผมสเกลค่าพลังของการ์ดเขียวการ์ดม่วงเนี่ยนะมันอาจจะแบบมีลูกเล่นหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมให้เราอยากได้มากกว่าที่เปิดไปแล้วไปทำ full team หรือเปิดไปแล้วก็เอาไปย่อยเอาเศษ booster นะครับผมให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นในอนาคตนะอันนี้ก็อยากให้พูดอย่างนี้มาหลายรอบแล้วนะครับผมแต่เมื่อไหร่ก็จะขยับสเกลเอาไปสู้กับการ์ด Showtime ได้หน่อยหนึ่งแต่ถ้าเป็นการ์ดถ้าไปสู้กับการ์ด Showtime ได้แล้วก็จะเปิดการ์ด Showtime ไปทำไมถ้างั้นนะนะมันก็มีหลายมุมมองในการคิดนะครับผมแต่ว่าต่อทุกวันนี้การ์ด Epic Big Time สเกลค่าพลังมันสูงขึ้นไปเพราะฉะนั้นการ์ดเขียวอย่างน้อยๆก็น่าจะร้อยสอง ร้อยสามไปอย่างน้อยเนาะการ์ด top นะครับประมาณนี้ฮะใครเป็นสายการ์ดเขียวการ์ดม่วงก็รอเลยครับส่วนอันที่ผมคิดถึงแล้วก็มันไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นทางการแต่เป็นข้อมูลที่คาดหวังอยากจะให้มาผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะให้กลับมาเหมือนกันเว้นช่วงไปนานเหมือนกันนะครับสำหรับกระดานสมบัติหรือว่า Treasure Link นะครับผมตรงนี้ไม่ได้มีข้อมูลว่าจะมากลับมาพรุ่งนี้มาให้ได้เปิดกันนะครับมาให้เราได้เล่นกันใหม่นะครับผมแต่แค่มาเตือนความจำว่าทุกคนรออยู่นะครับผมเมื่อไหร่จะกลับมานะ Treasure Link นะครับผมหลายคนผิดพลาดจากครั้งก่อนไปนะครับผมไปกดรับกระดานฟ้ากันเต็มไปหมดเลย <laughs> รอบนี้ทำมาไม่พลาดแน่ใช่เปล่าเออจะมีสีสันจะมี หนึ่งพัน ทองอะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็อยากให้มานะถ้ามาก็ผมย้ำเสมอว่าถ้ามาก็ใจเย็นๆนะฮะอย่าเพิ่งรีบกดรับนะครับอาจจะมีกระดานที่ดีกว่าครั้งก่อนก็ได้นะครับและก็ไอโคลนนิ่งไอโหมดโคลนนิ่งเนมานี่ผมจะไม่พูดถึงเลยนะพูดถึงทีไรไม่มาสักทีหนึ่งนะครับอืมเอาให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้เนี่ยเมื่อไหร่จะมาสักทีหนึ่งนะ <laughs> พูดทุกรอบ <laughs> ทำ teaser ให้เราอยากเล่นแต่ไม่มาสักทีหนึ่งนะครับผมแต่ถ้ามาในวันพรุ่งนี้มันจะกลายเป็นมันจะกลายเป็นเอ่อมาชนกับยูกินะเอออาจจะหรือว่าหรือว่ามันเป็นเนมาใช่ป่ะเนมาเป็นเป็นพรีเซนเตอร์ของ brand ambassador เป็น brand ambassador ของเอ่อเปิดตัวยูกินะครับผมแล้วก็ภาพนี้ก็เป็นเนมาด้วยไง teaser ก็เป็นเนมาด้วยหรือว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกับยูกิการหรือเปล่านะสำหรับโหมดโคลนนิ่งแบบนี้นะครับผมอ่ะเป็นไปได้นะเป็นไปได้นะเอออาจจะเป็นโหมดหนึ่งกิจกรรมหนึ่งของยูกิก็ได้นะครับส่วนสองคนนี้เนี่ยนะอาจจะมาวันจันทร์ก็ได้อะถ้าเกิดแพ็ค Epic ไปอยู่วันจันทร์แล้วแพ็ค Showtime แพ็ค Epic สลับกันนะครับผมเนาะไมเคิลโอเว่นกับพอลสโคก็รอกันต่อไปครับพูดกันมาสามสัปดาห์แล้วนะไม่มาสักทีหนึ่ง โอเคครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มีอะไรเพิ่มเติมที่น่าสนใจที่เป็นทางการนะครับผมว่ากันก่อนเกมเปิดนะครับผม ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi รีวิวครับทุกช่อง ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ